เฮ้ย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  นี่แค่หน้าเกมเองเฮ้ย กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ map เบนเทนที่เรารักกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้องของเบนเทนิสันนะครับผม ผม <laughs> บินมาเรื่อยๆแล้วผมก็มาเจอห้องของเบนเทนิสันอยู่กลางอากาศเลย <laughs> ผมก็เลยบินเข้ามาเจอกับสิ่งนี้นะฮะ ไม่รู้ใครเคยเจอหรือยังนะแต่ว่าผมเพิ่งจะเจอเมื่อกี้เลยนะแล้วก็เปิดคลิปมันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะหลายคนถามผมว่าพี่ครับพี่เล่นเซิร์ฟวีของใครเหรอครับผมเล่นเซิร์ฟวีของน้องคนนี้ครับผมแต่ว่า ตอนนี้เซิร์ฟวีของน้องคนนี้เขาหมดอายุไปแล้วนะครับนะก็ผมก็เลยต้อง มาเล่ร่อนใน map สาธารณะนะครับที่จะมีแต่เสียงโคมคามโคมคามแล้วก็เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างเต็มจอเลย <laughs> เฮ้ยแต่ผมว่าผมก็คิดถึงอยู่นะผมไม่ได้กลับมาเล่นอะไรแบบนี้นานแล้ว เอาแต่แบบเล่นอยู่คนเดียวนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะ ทำอะไรดีครับนะก็ทำหมดแล้วนะฮะเอเลนเอ็กออริทิกทั้ง3แบบ ผมจะฟาร์มแล้วกันนะ โอเคขอแปลงร่างเป็นบิ๊กชิลครับออกไปจากที่นี่กันดีกว่า ไปโลดนี่ครับเนี่ยบ้านเบนอยู่บนนี้เลยครับเนี่ย เนี่ยครับใครอยู่ข้างล่างก็ขึ้นมาข้างบนได้นะฮะบินขึ้นมาดูได้ห้องเบนครับ โอเค บินแบบนี้มันธรรมดาเกินไป เราจะเป็นภาค ultimate แล้ว เรามาถึงขั้นนี้แล้วจะมาเป็นร่างธรรมดาอะไรกันล่ะ นี่เลยครับผมแล้วก็ ultimate Jet Ray นี่ บื้นไปเลยนี่ความแรง <laughs> โอเคถึงยามวิวแก๊กแล้วครับนะ ถึงสักทีนะครับ เอ้ยบนนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีใครฟาร์มเนี่ยยังมีเศษซากของ feedback อยู่เลย ไปนะครับ หลายคนแนะนำไม่ใช้ Ultimate Group Ultimate Swarm Fire อะไรเงี้ยครับ ทางเข้าอยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย มาทุกรอบลืมมาทุกรอบนี่ไงเจอแล้ว ไปนะครับ โอเคขอเป็น Ultimate Group Ultimate Group อ้าว เอาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว เฮ้ยเซิร์ฟวีไม่เป็นนะแต่ว่าเซิร์ฟสาธารณะมัน เฮ้ย ฮัลโหลมันกลับมาอีกแล้ว อย่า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 ขอร้องได้โปรด เร็ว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 เอ้ยแต่ผมต้องอย่าขยับดีกว่าห้ามขยับตัวเด็ดขาด ไม่งั้นหลุด ไม่งั้นหลุดออกจากวงโคจรแน่ โอเคผมขอแปลงร่างเป็น กรุ๊ปกรุ๊ป เฮ้ยเยอะอย่าใจเย็น ultimate group นะฮะ แล้วก็มาทางนี้ใช่ไหมครับ skill C skill X ทำอะไรได้ดูก่อนนะ นี่ไง skill C คือฝนกดแต่ไม่โดนอ่ะ เอาใหม่ มานี่มานี่โดนแล้วครับโดนแล้วครับนี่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  skill นี่ skill ไปนี่ ฝนตกฝนตกฝนกด ตายปะ อุ้ยมันก็แรงนะแต่ว่า มันต้อง spam skill รัวๆดิเดี๋ยวใช้ ultimate group เสร็จก็ลองใช้ ultimate Swarm Fire ดูนะครับ ลองเปลี่ยนใช้มั่งใช้ตัวเดียวเบื่อๆโดนแล้วโอเค อุ้ยวิวแก๊กเอ้ยวิวแก๊ก มันไม่ใช่อีเซเว่นเซเว่นแล้วเป็นวิวแก๊กเฉยเลย สวัสดีวิวแก๊กนี่แน่ <laughs> มานี่มาโดนฝนนี่ ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป โอ้วิ่งช้ามากเลยวิวแก๊ก อุ้ยมันไม่ตายครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยจะตายเนี่ย ไม่ใช่จะตายไปจะหมด โอ้โอ โอ้โอวิวแก๊กเดี๋ยวก่อน ใจเย็น เฮ้ยผมมี hoverboard อยู่นี่หว่าจะกลัวอะไรล่ะ นี่ไง แล้ววิ่งหนีทำไมล่ะครับผมมี hoverboard นะ มาได้เวลาลอง Ultimate Swarm Fire ดูนะครับเมื่อกี้ใช้ Ultimate Group ไปแล้วลอง Ultimate Swarm Fire ดู อ่าฮะ Ultimate ด้วย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนสิใจเย็นก่อนนี่เต็มเลยอุ้ยโอ้โห มาเป็นไข่ต้มเลย อ้าวตายเลย โอ้อะไรวะเนี่ย skill bug เลยฟาร์มอย่างเดียวคงจะน่าเบื่อผมขอไป เยี่ยมชมผู้เล่น มือใหม่ดีกว่า ว่าเขาทำอะไรกันนะฮะอย่างเช่นฟาร์มวิวแก๊กอันแรกเลย มา สวัสดีครับผมมาเยี่ยมชมครับผมมาช่วยพวกคุณเลยเนี่ยช่วยฟาร์มช่วยฟาร์มใช่ใช่ ไอ้ตรงนี้ผมเคยเห็นว่ามีคนเคยเจอไอ้ประตูข้ามเวลาแล้ว นี่นี่นี่ห้องนี้ป่ะ นี่นี่ ไอ้ห้องนี้แน่ๆนี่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 ไอ้ที่ ไอ้ชื่ออะไรไม่รู้แหละแต่ว่ามันหลุดเข้าไปในเนี่ยครับ หลุดเข้าไปได้ปะ นี่ไง ได้ด้วยเดี๋ยว save ก่อน ผมไม่รู้ว่าในนี้คืออะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนมันเคยโผล่ในภาค Alien Force อยู่ครับที่มันไอ้มีด็อกเตอร์มันเข้าไปติดอยู่ในเนี้ย ป้าเขาให้ อ้าว ไม่มีอะไรเลย อะไรอ่ะเดี๋ยวมันไม่ติดเหรอ หมายความว่าไง อ้าวไม่ติดแฮะ อะไรอ่ะ อุ้ยสงสัยประตูไม่ทำงานแน่ๆเลยครับ ต้องกดอะไรก่อนป่ะ ไม่มีนี่หว่าไม่นะมันจะข้ามเวลา ออบิโดมาแล้วผมจะมาช่วยทุกคนอะไรที่ฟาร์มอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหลมือใหม่อยู่ไหนกันหมด มันจะมาช่วยมันจะมาช่วยฟาร์มไปไหนกันหมดแล้วล่ะฮัลโหลมีใครต้องการความช่วยเหลือไหม ไม่มีเลยแฮะมีคนหรือเปล่าไม่มีใครอยู่เลยมันกลายเป็นเมืองร้างไปแล้วผมหาใครไม่เจอเลยเฮ้ยผู้รอดชีวิต เฮ้ยผู้รอดชีวิตเดี๋ยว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 ทักทายเขาหน่อยเฮ้ยอย่าเพิ่ง ทักทายผู้รอดชีวิตหน่อย เขาบินลงไปบนโลกแล้วเมื่อกี้เร็ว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  เขาบินมาอันนี้นี่หรือเปล่า เมื่อกี้เขาบินมาทางนี้นี่นี่นี่ ผู้รอดชีวิตไอ้เพื่อนเราช่วยนายได้นะเพื่อนเอาเปล่า เราไม่อยากฟาร์มแล้วเราจะหามิตรภาพแล้วตอนนี้ เราช่วยเองเราช่วยเองมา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 เราช่วยเราช่วย โอ้เพื่อนเป็นที่บัสเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราช่วยเพื่อน เดี๋ยวเราช่วยเราช่วย มามามาเราช่วยเองเราช่วยเองมามา ไปไปไปลุกเลยลุกเลย นี่แน่เราช่วยเองเพื่อนเราช่วยเองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเราช่วยเอง ช่วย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 นายไม่ต้องทำต้องทำเราทำเองเพื่อน นี่นี่นี่เราฟาร์มแล้วรู้สึกว่าเรามันน่าเบื่อมากเลยอยากช่วยเพื่อนตอนนี้ ได้เลยเพื่อนมามามาโอ้ย เอ้ยอ๋อตัวเดิมตัวเดิม นี่แน่เรียบร้อยเพื่อนเป็นไง เราช่วยนายนะให้เพื่อนเรามาทำมิตรภาพกันดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเย้เราช่วยเราช่วย ใช่ไหมเพื่อนเราจะไม่ให้เพื่อนเหนื่อยเราจะมาช่วยทาที่ตี้คืออะไร thank you oh no problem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  เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตีนายตายนะเฮ้ยคนไทยคนไทยคนไทยครับไม่ต้องห่วงเพื่อนเราช่วยเองเราไม่อยากแล้วเราไม่อยากฟาร์มแล้วเราช่วยนายเองเพื่อนนี่มิตรภาพ1 วัน <laughs> เดี๋ยวนะเราหาก่อนนะจะเอาตัวอะไรดีโอ้โอ้โอ้มึงจะเฮ้ย friendly fire เหรอเฮ้ย เดี๋ยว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 ขอหาก่อนนะจะเอาตัวอะไรดี นี่เพื่อนเราช่วยเราช่วย นี่ เป็นไงเพื่อนเป็นไง ภูมิใจไหม ดีไหมเพื่อนเออดีเอาอีกเอาอีก อ้าวเพื่อนไปไหนวะ เฮ้ย เพื่อน หรือว่าโดนเอฟเฟกต์เราเมื่อกี้ ไม่นะเราขอโทษ เอาหายไปเลย เกิดอะไรขึ้น อ้าวมิตรภาพมาแป๊บเดียวเองเฮ้ยยังไงมิตรภาพกลับมาแล้ว มิตรภาพอันแสนวิเศษ
My little pony.
ไม่เป็นไรครับเล่นรุ่นใหญ่เลยมา โบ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 นี่บักมหาปลัย <laughs> นี่แน่ เรียบร้อย ไม่เหลือสักอย่างครับมีคนบอกให้ผมทำบัคฮิวมากาซอนี่ผมทำได้แล้วครับผมกดรัวๆเลยปรึบเลย เนี่ยอย่างเงี้ยครับ <laughs> ขี้โกงอะ ขี้โกงนะเอาจริง อ้าวแล้วเพื่อนที่เราช่วยฟาร์มหายไปไหนแล้วครับ สงสัยปลิวไปกับสายลมเรียบร้อยแล้วมีใครอยากให้ช่วยฟาร์มไหมสักคนหนึ่ง มีใครฟาร์มตรงแอนิโมเปล่าเราจะมาช่วยแล้ว วันนี้เราจะเป็นคนดีหนึ่งวัน สร้างมิตรภาพอันแสนพิเศษ อยู่ไสนี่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  มีใครอยู่ในนี้ปะ มีปะ เฮ้ยเข้าไปดิเข้าไป มีใครปะเนี่ย เหมือนจะมีแฮะใช่ไหม ไม่มีโอ้ยนึกว่ามี ผมอยากจะช่วยผมอยากจะเป็นคนที่มีเมตตากรุณานาฬิกาภาค ultimate มันรีช้ามากเลยครับ แต่พอแปลงร่างมัน ultimate นี่ลดหวบเลยอ่ะแบบ เดี๋ยวนะเขาทำอะไรกันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมจะไปช่วยเขาเนี่ย นะ ตรงนี้ก็ไม่มีแฮะ เกิดอะไรขึ้นเกมบั๊กเหรอ เฮ้ยเพื่อนใช่คนเดียวปะคนเดิมปะ คนเดิมคนเดิม มามามาเพื่อนไม่ต้องห่วงเราช่วยเองไม่ต้องห่วงโอ้ฮิปบัตเหรอนี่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 เราเอาฮิปบัตเหมือนกันนะนี่เพื่อนแล้วก็ฮิปบัตเหมือนกันแต่ฮิปบัตแบบจัมโบ้ นี่เรามาช่วยแล้ว เราไปเราไป เราเอง นี่ power พวกคุณหายไปไหนกันหมด ผมขอโทษครับเมื่อกี้รุนแรงไปหน่อยเฮ้ยพี่ชายมาแล้วมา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 เข้ามาเข้าเราจะมาช่วยนายเองไม่ต้องห่วง จะเอาตัวนี้มาช่วยนาย feedback นี่แหละกดดันกดดันไม่ใช่กดดันอย่างนั้นหมายถึงกดดันอันเนี้ยเล่น เราจะช่วยนายเองมา เล่น เราขอโทษมันรุนแรงไปเมื่อกี้ โอเคมาเร็วมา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 เล่นเล่น เราช่วยเองเราช่วยเองมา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 เกงมาเกอะไรเนี่ยนี่นี่นี่มามาเฮ้ยถอยไปถอยไปเราช่วยเองถอยไป เย็บมึงเอาตัวนั้นไปทำไมอ่ะ เราช่วยเองเราช่วยเองมามามานี่แน่ โอ้ทีเดียวหายหมดเลย ดีเพื่อนชอบแล้วเนี่ยอย่างนี้เพื่อนชอบเอ้ยเพื่อนถอยไปเราช่วยเอง นี่แน่ เรียบร้อยยัง เรียบร้อยเพื่อนโอโด เฮ้ยถ้าเราแปลงเป็นเอเลี่ยนเอ็กต่อหน้าเพื่อนจะเกิด
ไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่หว่า
ในเมื่อมิตรภาพมันไม่ได้ผล ฉะนั้นเราเป็นศัตรูกับพวกนายก็ได้นี่ประกาศให้โลกรู้ทุกคนจะได้รู้ต้องการความช่วยเหลือจากเรา เราช่วยนายได้ เอาเกมค้าง เกมค้างขอบคุณครับตัวอะไรน่ะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเริ่มเลย ฮัลโหลเห็นเราไหมเนี่ย สวัสดีครับ ตัวเริ่มเลยอ้าวหายไปแล้ว ผีหลอก อะไรอ่ะ เวบิโกอุ้ยเฮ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 ้ยใจเย็นนะ ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้เลยไปต้องไป ปาดคอมัน นี่ฟันท้ายทอย นี่เป็นไงตายปะ ตายเฉยเลย เฮ้ย โอเคนะผมก็ต้องปิดคลิปเร็วหน่อยนะครับในวันนี้ฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรให้ทำแล้วแหละครับมันเหมือนกับมันตันแล้วแหละ ก็ต้องรออัปเดตหน้านะครับว่ามีอะไรให้เล่นใหม่บ้างเช่นออนิทริกภาค ออนิเวิร์สนะฮะ โอเคนะครับผมใครมี map น่าเล่นหรืออยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเข้านอนละ บ๊ายบาย